คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
GHOST Guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวกับเรียกว่ามีความเกี่ยวเนื่องกับผีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังอีกอย่างหนึ่งที่เราเคยพูดคุยกันแล้วนะครับ นั่นก็คือหุ่นพยนต์นะฮะสร้างมาเพื่ออะไรนะครับ เราเคยคุยว่าหุ่นพยนต์เนี่ย มีที่มาที่ไปยังไงมาแล้วในในนานมาแล้วนะครับ ในเทปเก่าๆ วันนี้เรามาเจาะลึกอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าตอนนี้ก็อาจจะมีกระแสเรื่องภาพยนตร์เข้ามาฉายด้วยเกี่ยวกับหุ่นพยนต์นะครับ ดังนั้นในวันนี้เราเอาประเด็นต่างๆเหล่านี้มาพูดคุยกันในรายการนะครับ คุณต้า มีข้อมูลเกี่ยวกับหุ่นพยนต์ยังไงบ้างครับ
ก็หุ่นพยนต์ที่ดังๆก็รู้สึกจะเป็นอาจารย์ลอยใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็
อ่าใช่
น่าจะแต่ผมก็ไม่แม่นเรื่องแบบส่วนใหญ่เขาเอาไว้ใช้ทำอะไรแล้วก็อาจจะมีข้อ สิ่งที่อย่างในหนังยังยังไม่ได้ดูก็เลยไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องแบบ
อืม
สิ่งที่อันตรายตามมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ก็ขอความ
อืม ครับ เพราะเท่าที่ผม
รู้อาจารย์รอบทิศครับ
ผมอ่านมาจากเรื่องย่อนะครับ เหมือนหุ่นพยนต์ในเรื่องนี้จะแบบสร้างจากมนุษย์ด้วย อาจจะเป็นเศษซากมนุษย์หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวขอข้อมูลจากอาจารย์อาทิตย์ว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ ขอเชิญครับผม
ครับก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มีคนถามมาบ่อยเราเคยคุยในเทปสั้นๆก็ดีในเทปยาวๆตอนไลฟ์สดก็เคยคุยมาแล้วนะครับแต่ก็ยังมีคนสนใจอยู่เยอะแล้วช่วงนี้ก็มีเรื่องหนังเข้ามาอีกก็เลยถือว่า มาเล่ารื้อฟื้นให้ฟังเผื่อว่าใครจะได้ไปดูหนังเรื่องนี้ก็จะได้รู้พื้นฐานเกี่ยวกับความรู้เรื่องหุ่นพยนต์จริงๆก่อนแล้วในหนังเขาเป็นยังไงก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ก็คือหุ่นพยนต์เนี่ย การสร้างมันขึ้นมาเนี่ยมันก็ถ้าบอกพื้นฐานก็คือมันก็คล้ายๆกับการทำกุมารทองก็ดีควายธนูก็ดีประเภทเดียวกันก็คือเป็นการคำว่าพยนต์เนี่ยยนต์หมายถึงอัตโนมัติ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นหุ่นพยนต์ก็คือหุ่นที่ขับเคลื่อนได้อย่างอัตโนมัติแต่ถ้าเป็นหุ่นยนต์ทางโลกคือขับเคลื่อนอัตโนมัติด้วยกลไกด้วย เอ ไอ ด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดเป็นหุ่นพยนต์ในเชิงไสยศาสตร์เนี่ยคือมันถูกขับเคลื่อนด้วยพลังจิต มันถูกขับเคลื่อนด้วยพลังจิตเหมือนวัวธนูก็ถูกขับเคลื่อนด้วยพลังจิตในการส่งวัวออกไปจากพยนต์ก็ถูกขับเคลื่อนด้วยพลังจิตว่าถ้าเกิดใครเข้ามาในอาณาเขตมันก็จะหมุนเองหรืออะไรประมาณนี้หุ่นพยนต์ก็เหมือนกันก็คือถูกขับเคลื่อนด้วยพลังจิตว่าเมื่อ ต้องการใช้งานมันก็จะปรากฏตัวขึ้นทีนี้คำว่าเป็นหุ่นก็คือเป็นตัวขึ้นมาเป็นรูปมนุษย์เพราะฉะนั้นคือมันก็จะต่างกับควายธนูซึ่งควายก็จะเป็นรูปควายจักรก็จะเป็นรูปจักรแต่ถ้าหุ่นพยนต์คือเป็นรูปคน
อืม
แต่ทีนี้การสร้างหุ่นพยนต์เนี่ย มันก็จะมีการซ้อนทับกันกับการสร้างกุมารทองเหมือนกันเพราะว่าการสร้างหุ่นพยนต์เนี่ยมันสร้างได้หลายรูปแบบอย่างที่ผมเคยคุยไปนะครับประมาณ สองสาม รูปแบบด้วยกันอย่างแรกสุดคือสร้างเหมือนกับกุมารทองเลยคือการไป
ครับ
บังคับหรือเอาดวงวิญญาณมาสิงสถิตอยู่ในรูปหุ่นที่เราสร้างขึ้น อันนี้อาจจะคาดว่าอาจจะคล้ายกันในหนังที่มีการเอาชิ้นส่วนคนมาทำอะไรต่างๆก็คือการดึงเอาวิญญาณของคนต่างๆมามาอยู่ร่วมกัน อันนี้ก็จะลักษณะคล้ายๆกับกุมารทองแต่จะต่างกันตรงการแสดงออกคือกุมารทองเนี่ยด้วยรูปลักษณ์ของเขาเป็นเด็ก เพราะฉะนั้น แม้ว่าผีที่มาอยู่อาจจะเป็นผีที่อายุเป็นร้อยปีก็ตามแต่การปรากฏตัวเขาก็จะปรากฏเป็นเด็กเพราะฉะนั้นก็จะเลี้ยงง่ายดูไม่ค่อยน่ากลัวหรืออะไรแต่ถ้าหุ่นพยนต์คือมันก็จะมาเป็นตัวเป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นการใช้งานมันก็จะค่อนข้างใช้แบบในการเฝ้าบ้าน เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเด็กโผล่มาบางทีโจรเจอมันก็คงไม่กลัวอะไรถ้าเกิดโผล่มาเป็นผู้ใหญ่ยืนถือไม้ถือมีดอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงกลัวหนีไปหรือบางทีพวกหมอผีไสยศาสตร์ก็จะใช้หุ่นเหล่านี้ในการเสกเพื่อไปทำร้าย ฝ่ายตรงข้ามโดยการใช้คาถาอาคมในการบังคับไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นคือ เอาวิญญาณมาใส่เลย แต่ถ้าเกิดเป็นหุ่นพยนต์อีกประเภทหนึ่งก็คือหุ่นพยนต์ที่ครูบาอาจารย์ท่านเสกแบบ ตั้งธาตุตั้งขันธ์ก็คือท่านจะมีการเสกแล้วก็ตั้งธาตุสี่ขันธ์ห้าอาการสามสิบสองให้มีรูปลักษณ์พลังงานเหมือนกับมีวิญญาณอยู่จริง
อืม
แต่ไม่ได้มีคือไม่ได้ไปบังคับเอาวิญญาณมาอยู่ไม่ได้อะไรคือไม่มีดวงวิญญาณในนั้นเราทำบุญทำอะไรให้เขาไม่ได้ แต่มันถูกสั่ง คำสั่งเอาไว้ ด้วยการอธิษฐานของครูบาอาจารย์คือเมื่อใดก็ตามผู้ที่บูชาหุ่นพยนต์นี้เกิดภัยขึ้น ให้มันปรากฏตัวขึ้นมาให้ปรากฏภาพขึ้นมาเพื่อป้องกันบ้านป้องกันโจรเพื่อไล่สิ่งไม่ดีหรืออะไรต่างๆให้ปรากฏขึ้นมาเพราะฉะนั้นหุ่นประเภทนี้คือไม่มีดวงวิญญาณอยู่ในนั้น แต่เมื่อใดก็ตามที่ผู้ใช้เกิดภัยหรือมีการสวดคาถาภาวนาหรืออะไรตามที่ตั้งตั้งออกตั้งคำสั่งเอาไว้เขาก็จะปรากฏรูปลักษณ์ออกมาเพราะฉะนั้นบางทีคนก็จะเห็นเหมือนมีหุ่นอะไรปรากฏขึ้นมาเหมือนมีคนถือดาบถือมีดอะไรขึ้นมาแต่ว่าพวกนี้คือเขาคุยเขาอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาแค่ทำงานเป็นภาพลักษณ์ตามคำสั่ง
ครับ
ส่วนประเภทสุดท้ายคือเป็นหุ่นพยนต์ทั่วๆไป ก็คือครูบาอาจารย์ที่ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องการทำหุ่นพยนต์โดยตรง เวลาที่เขามีการให้เสกหุ่นพยนต์ท่านก็อาจจะเอามาเสกรวมในในพิธีปลุกเสกหมู่หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นหุ่นพยนต์แบบนี้ไม่มีวิญญาณและไม่สามารถปรากฏตัวได้แต่จะมีลักษณะเป็นลักษณะของเครื่องรางคือคล้ายๆกับเราพกตะกรุดพกพระเครื่องก็คือเวลาพกไปอาจจะแคล้วคลาดได้ อาจจะเกิดโชคลาภเมตตามหานิยมได้ตามตามพุทธคุณคาถาที่ใส่ลงไปแต่ไม่มีวิญญาณไม่มีภาพเกิดขึ้น หุ่นพยนต์ก็จะมีประมาณสาม
ครับ
สามแบบ แบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นที่ครูบาอาจารย์สร้างส่วนใหญ่
อืม
ก็มักจะเป็นสองแบบหลัง คือตั้งธาตุตั้งขันขึ้นมาหรือไม่ก็เสกแบบธรรมดาทั่วไปเพราะว่าการไปบังคับเอาวิญญาณผีมาใส่เนี่ยมันมันค่อนข้าง มีทั้งคุณและโทษ และถ้าเกิด เราควบคุมเขาไม่ได้หรือเขาหลุดจากการควบคุมมันอาจจะให้โทษกับกับผู้ชายได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพระเกจิอาจารย์อะไรดังๆต่างๆท่านก็มักจะไม่ค่อยนิยมใช้แบบแบบนี้เท่าไหร่
อือฮึ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับหุ่นพยนต์นะครับ คุณต้าว่าไงนะครับ
เปล่าครับนึกถึงถ้าเป็นการ์ตูนชอบนึกไปถึงพวกปลาแมน อารมณ์แบบ
อ๋อ
อ๋อ
นั้นฮะจิ้มจมูกแล้วก็ประมาณนั้นครับ
อ่า คือมันจะไม่มีวิญญาณในนั้นแต่มันออเดอร์ให้ทำตามนั้นได้แต่
อืม
ครับ
ทีนี้ถามว่า เอ่อลักษณะการเชิญวิญญาณมาสู่อยู่ในหุ่นเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านทำไหมจริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าถามว่าแบบไหนขลังที่สุดก็คือต้องแบบแรก เพราะมันมีตัวตนจริงๆแต่ทีนี้ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่ท่านทำแบบเป็นในเชิงพุทธคุณน่ะท่านก็จะไม่เอาวิญญาณผีเพราะวิญญาณผีกำลังมันน้อยแล้วก็ก็คุมได้ยาก
อืม อืม ครับ
แต่ว่าท่านจะเชิญในลักษณะเป็นเทวดา เป็นเทวดาที่เป็นครูบาอาจารย์ประจำสายวิชาของท่านหรือเป็นเทวดาที่มีความเกี่ยวข้องกับท่านมาประจำเพราะฉะนั้นมันก็จะถ้าเรียกเรียกเป็นภาษาจะเหมือนเป็นหุ่นหุ่นพยนต์เทพอะไรประมาณอย่างเงี้ยคล้ายๆกุมารเทพอะไรประมาณอย่างเงี้ยอย่างของผมที่ทำอย่างผมก็เคยทำหุ่นพยนต์มาหลายรุ่นอย่างที่เป็นเป็นตัวแบบนี้ก็มีก็เอาไอ้ตุ๊กตาโมเดลมาแต่ว่าเราก็เอามาลงอักขระอะไรอย่างเงี้ยก็มีหรือว่าทำเป็นเป็นรูปลักษณ์ที่เคยทำก็มีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็คือเราก็เชิญเทวดามาเชิญเทวดามาให้มาอยู่ดูแลหุ่นแล้วก็ให้เวลาที่มีใครมีอะไรก็ให้อธิษฐานบอกกล่าวเขาไปเข้าฝันไปอะไรต่างๆได้อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นการทำหุ่นพยนต์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นรูปลักษณ์แบบนี้ก็ได้นะคืออย่างของผมเนี่ยทำเป็นกำไลก็มีอย่างสมัยโบราณตำราเก่าๆสมัยโบราณเนี่ยแม้แต่เขียนยันลงบนใบไม้ให้เป็นหุ่นพยนต์เลยก็มี
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคือขอแค่มีรูปลักษณ์ของยันรูปลักษณ์ของ คนหรืออะไรแล้วก็การเสกเข้าไปก็สามารถที่จะทำให้เป็นหุ่นพยนต์ได้แล้วทีนี้ก็แค่ไปแยก category ว่าคุณเสกแบบไหนเสกแบบเชิญวิญญาณมาไหมหรือเสกแบบแค่ตั้งธาตุเฉยๆหรือว่าเสกแค่เป็นเครื่องรางทั่วๆไป แยกกันไปส่วนในหนังจะเป็นแบบไหนอันนี้ก็ต้องรอรอดูแต่คาดว่าถ้าดูจาก
อืม
teaser หนังน่าจะเป็นแบบแรกแต่ว่าคงจะเป็นลักษณะแบบหมอผีแหมอะไรแบบที่เอาวิญญาณคนเอาอะไรต่างๆมาซึ่งอันนี้ก็
ครับ
ค่อนข้างจะมีโทษมากกว่าคุณเพราะว่าผีมันมันควบคุมได้ค่อนข้างยาก
ครับผม นะครับ ก็น่าจะเป็นข้อมูลสำหรับคนที่อยากจะไปดูหนังให้สนุกขึ้น หรือว่าจะเป็นเก็บเกี่ยวเกี่ยวกับประสบการณ์ หรือว่าเกี่ยวความรู้เกี่ยวกับหุ่นพยนต์นะครับ หรือใครที่อยากจะดู อ่า ย้อนหลังนะครับ ไปดูในตอนก่อนๆที่เราเคยคุยไว้ก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันไปบ้างนะครับ ดังนั้นก็ อ่า สอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับ รวมทั้ง อ่า ถ้าอยากจะ มีประเด็นที่อยากจะมาพูดคุยในรายการนะครับ ก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาที่แฟนเพจนะครับ แล้วก็ทุกวันศุกร์นะครับ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณกับตอนใหม่ๆนะครับ วันเสาร์สามทุ่มคุยกับอาจารย์รอบทิศที่แฟนเพจแบบสดๆกันเลยนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ สามทุ่ม แล้วก็นำเทปนั้นมา rerun อีกครั้งหนึ่งในวันพุธ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube นะครับ เทปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อนะครับ ติดตามกันได้นะครับ ที่ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผี วันนี้พวกเราสามคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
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 ชิวๆได้ครับ